ไม่รีเราจะสู้
กูว่าแพ้
ไปบนกับเพื่อนครับ
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมต้องไปบนอ่ะ ล่างไม่ได้เหรอ
งั้นมึงก็ไป
ไอ้เหี้ยห้าวอย่างวะไปบน
อ่าล่างก็ได้ ไปล่างกับเพื่อนคลัช ไอ้เฮียไปบนนั่นแหละถูกแล้ว
อะไรปาครับ
<laughs> เออแล้วแต่มึงอยากแทงมึงก็แทงกูไม่แทง <laughs> โซไม่แทง
กลัวเหี้ยอะไรที่มัน กลัวตัวเดียววอลบีด
แล้วแต่ครับแล้วแต่ไม่ว่ากัน มึงแทงก็ได้น่ารักดี
ไม่นะเขาต้องกลาง
แล้วทำไมเราต้องบ่นวะ <laughs> โคตรฮาวอะ โอ้โห ไอ้เฮียใครเข้ามาวะ
โอ้ โหมันงานวัดนี่ว่า
กูอัดคลิปอยู่
ฮัลโหลใครว่า
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ใครวะ
นี่ใครเนี่ย
ดิวไง
เฮ้ยเสียงมึงสะท้อน
เปาะ เห็นดอดิว
ไอ้เฮียเอ้ย
ไอเดโชหลอโชพ่อ
เล่นอะไรอยู่พี่
เป็นฮอน
อ๋อ
กูปิดเสียงแม่งไรเฮียเสียงแม่งน่ารำคาญ มันพูดอะไรบอกกูด้วยกูปิดเสียงมันแล้ว
เสียงมึงสะท้อน ใจยังเสียงสะท้อน
มึงคุยกับใคร
มันไปแล้ว
เออปล่อยแม่งดิ
บวกเลยไป
จริงเปล่า
ไป
เฮ้ย
<laughs> คีบก็ไม่ได้
ไม่ได้สักตัว อะไรวะ
อด
ไอ้เฮีย แน่
อด อด บนศูนย์ศูนย์
บนบนศูนย์ แน่พูดตามกูอีก
อะไรไม่พูดตามพี่หลัง
กันนะ
สวัสดีครับ เอ้ย ลาดกู ไม่น่าเอ้ยมาแล้ว
นี่มัน ยู อาร์ Dead นี่ว่ะ
ว่าอด เขาไปตีดิเขาไปตีดิ
ได้
ตีดิ ไอ้ยี
แล้วมึงเข้ามาตีทำไมไอ้เหี้ย
เป็นฮอน
คุยกับใครมึงอะ
อุ้ยกดผิด พี่ก็ดาวดิว
เออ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 
เร็ว
ให้เรลลี่อยู่คนเดียวมันไม่ใช่เรื่องตลก
มันต้องมีตัวฟาร์มอ๋ออันนี้ไม่มานี่ว่า ปีมันรูดเล่นคนเดียว สงสารไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวเศร้าตาย แจ๊ะ แจ๊ะ อ้าวป้อมกลางให้ป้อมกลางให้ อด
ไอ้เหี้ย
มังกี้ไปได้นะ
อด อดทั้งสองตัวเลย อยากเล่นอวตาร
เล่นฮอนอยู่จะมาเอาตรงอวตาร
ตอนมืดเล่นไหมแบงค์
เออ
ตอนมืดเล่นไหมกูว่าตานี้กูจะเลิกอะ
เออเออ แล้วแต่
เล่นมาตั้งแต่เช้า
มึงเสือกเล่นตั้งแต่เช้าเอง
เหี้ยมึงจะไม่มาเอง
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้คีบเลย
มีเล่น อ่านหนังสือ
รู้สึกเศร้า
สามตัวกูแดก รองเท้า อยากให้กูเล่นโนแมนนะ
ไอ้เหี้ยมันเวลสี่แล้วนะ มึงก็อย่าลาด
กูไม่เคยล้าถึงสิบตัว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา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  เอาเอานาน เฮ้ยตีไปดิ
นู ไอ้เหี้ยเอาขี้มึงไปเก็บไป
โอ้โหโว้ โว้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  ความสุขในลาคีป อุ้ยอุ้ยปอปอ ดีนายดิดีนายดิ ทำไรอ่ะ
เราจะไปแกงกลางดีไหม กลางเอาเปล่า
ตั้งมึง
จะมาก็เอาเลย
เพิ่มเลือดให้ผมมั่ง เพิ่มเลือดให้ผมมั่ง
นี่วันเด็กนี่ว่า
เพิ่มเลือดให้ผมมั่ง
ล็อกเลย
แรลลี่ไม่เข้าไปในป่า ไม่ห่วง
แป๊บนึงเดี๋ยวไปฟาร์มอีก กองหนึ่ง
ว่าย
กลาง
ว่ายนิดเดียว
นิดเดียว ไอโยเดสมาแล้ว
กิดรอเอาวาบิเลยนี่
งั้นกูเวลกลางแป๊บ
โยเดสอะโยเดส
อุ๊บอุ๊บ
เฮ้ยตัวเฮียอะไรมา
เฮ้ยไม่ได้นี่มีร้อง
ตายแล้วบิด
ได้ปะน่ะ
มังกี้มาบนว่ะ
กลางหายเด้อ
แล้วกิจจะมาไหมมังกี้ตายแล้วเอ้ยวาบิตายแล้ว
เดินมาทางนี้สิ เดินวนมา
เสียงเด็กเด็กไอ้เหี้ย
แจ๊ดิแจ๊เลยกระโดดแจ๊
แจ๊ดิแจ๊เลยกระโดดแจ๊
มานามัน
มานะไม่มี
ผมมีมานา แต่ไม่ทันแล้วล่ะ
น่า
ตายตาย
แล้วดูมานาพี่ก่อนตา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซื้อให้มานี่ก่อน
อ้าวไอ้เหี้ยวิ่งชนกูเลยสัตว์ไอ้ยังมีเรื่องเหรอ
กลับบ้านแล้ว จะซื้อไม่เปลือง
มีเรื่อง
เออ
เติมก็ไม่เต็มหรอก
เออเออ เออเออ
มีเรื่องใช่ไหมฮะไอ้สัตว์
กูจะเอารูนไอ้เหี้ย
เดินชนกูอะ
มาไปไปไปเดี๋ยวกูไปชาร์จไปดู
ไปรูดปืน
เกียร์ต้องเล่นตัวซับเล่นตัวเลดสักทีเกิดยากจริงๆ
ไอ้เอารูนี่มึงก็มาเอารูนี่ มึงไปชาร์จเลยไปชาร์จเลย
ก็มึงบอกกูให้มาเอารูนกูจะรอ
ชาร์จดักหน้าเลย
เล่นสิบครั้งเกิดสักสองสามครั้งอ่ะเล่นตัวเลดเห็น
โอ้เสียดายมังกี้ชิบหายเลย
ปล่อยมัน
รูนเหี้ยอะไรได้ไหม
<laughs>
ผมขอหกหกแป๊บนึงนะ
ไปตานมังกี้เลย ตอนนี้จะมืด เร็ว
จะมืดยังวะ
ตัดไปแล้ว
เร็ว วิ่งไปเลย บอกมังกี้
ตกแล้วเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึง
เออหน้านี่ก็ได้ ไอ้เฮียกูเจ็บ นิดเดียว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ได้ดิ
กากว่ะไม่ได้โคตรกากอะ อะไรนะไอ้
แม่งไม่ตี
โอ้มันไม่
เฮีย
โอ้ย
ตี
โดนแล้ว
หน้าเรามี skill ไหมได้เลยอะ
มึงไอ้เหี้ยมันไม่
โคตรกากอะ
มังกี้
โคตรกากอะ
มึงก็กากไอ้เหี้ยบอกให้มังกี้ต้องไปเอาไอ้นั่น
<laughs> ก็กูไม่เห็นมันอะเมื่อกี้เนี้ย
เอาได้ไหมตัวเหี้ย เอาได้ไหมตัวเหี้ยเนี่ยไอ้สัส
damage มันไม่พอหนู
ไม่พอคุยอะไรไม่ตันมังกี้เอง มึงก็ผิดไอ้เหี้ย
ไม่ผิดไม่เคยผิด จะขาป้อมเลยปะล่ะ
ไปแล้วกูไปในหาวดีกว่าไอ้สัส
เอาไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
โอ้ยจะมืดแล้ว กำลังแปลงร่างแป๊บนึง
โอ้โหน่าเอาเนาะ
เอื้อ ปริง
เดินมาเดินมาเดินมา
สู้ไปสู้ไปอย่าอย่าหยุดอย่าหยุด นิดเดียว
บนยังไงบนยังไง
ผมเองผมจัดการเอง
ช่วยละ
เออแม่ไปดีกว่าไป เดี๋ยวไปช่วยโซก่อน
ไปตายเลยเหี้ยมังกี้แม่งไม่ตายไอ้สัส
มันตันไม่ได้แล้ว
ตันมันได้ไปเลย ถ้ามันตันแล้วตายไปเลยเหี้ยมังกี้ตัวไปตัน
มึงใครวะสัตว์เอ้ย
ไอโยเดส
อุ้ยเอากูแล้วเอากูแล้ว
กลัวเหี้ย
กูว่ากูวิ่งไปแล้วนะ
Without
ว้ายไม่โดน
Bring on the challenge. Without a doubt. เอาเลย
เอาเลย
Let's not delay this. ข้างล่างนี้ Will now avail you.
เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
ลุงงี้น่าเล่นช้างว่ะ
My destiny is clear.
ได้ช้าง
เอาเลยเป้าจะได้ชาร์จให้
Let's not delay this.
ช้างทำเหี้ยแค่ตัวเดียว
สู้กู
Right.
ไอ้เหี้ยช้าไปก็คิวไม่ได้ช้างต้องกลัวเลย
เอาปะล่ะลองปะล่ะ
คิดว่าโดนไหมล่ะ
อันติมันมีมันหนีได้
Bring on the challenge.
เอาไงอะ
มันดีมาก
คิดว่าไม่โดนเพราะแม่งอยู่ไกล
อืม
มึงไปเคลียร์คีปดิเออ จะได้ชาร์จจะโดนไหมวะ
โดนอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ๆช้าอะไร
มันเอานิมอยู่แล้วเดี๋ยว
ผมคอยรอร้านนะครับ ผมรอร้านนะ
ปาดพี่มึงดิ
มีการบอกเราลาด้วยชาร์จเลยอันเนี้ย
ผมรอร้านนะ
ตอนมันตีคีบแบบชาร์จ
ชาร์จไอ้หนูแข่งไหมแข่งไหม
Delay this.
เนี่ยชาร์จไปดิ
ชาร์จแล้วครับ
Bring on the challenge.
เนี่ยร้าน
ร้านไม่ทันนะสิกูก็ร้านไม่ทันไอ้สัตว์
กูก็
ใครรับไม่ทันกูได้คิว
Now avail you.
เหี้ยร้านไม่ทันไอ้ห่าว
Let's not delay this. Bring on the challenge.
อยู่วันไหนสามสี่อีกแล้วเหรอ
เพิ่มมานะผมด้วยกลับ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 
นานไม่บอก
ตั้งนาน
ตั้งนานไม่บอกไอ้สัตว์เดินมาครึ่งแมปอันเนี้ย
เดินมาครึ่ง
โอเคผมไม่กลับแล้ว
ไม่กากอยู่ไม่ได้จริง
Bring on the challenge. Right.
ไอ้สัสนี่ตาแรกนะที่เล่นโนแมนร้านไม่ได้
I can sense their
ๆนี่ตาแรกนะเนี่ยที่เล่นโซติดโซติด
เมื่อกี้มึงฟุกหรอกไอ้สัส
ก็ฟุกไง
Bring on the challenge. My destiny is clear.
ชี้
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
ตกใจเลยเฮีย
ดีนะ
Right.
แกไปเยอะแล้วไอ้แม่งเอ้ยข้างหลังไม่เป็นนะอุ้ยเยอะหมดอุ้ยหนีไปแล้ว
Let's not
ใครไอเอ็มมา พี่ครับ เดี๋ยวเล่นเสร็จเล่นด้วยนะครับ
Right.
พี่อาจจะไปอยู่แล้ว
เอวาต้าคนละตัวไหม
อวตารเบื่อว่ะมาเล่นตอนเย็นไอ้เฮียเล่นสไนโหดแล้ว
My destiny is
ก็จะบวกอาวุธเนี่ย
มึงดูตัวกูก่อน
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาเด้เอาเด้แล้วมันมาเลย
ไปเลย
ไปเลยเอาเลยเดี๋ยวมันต้องบิงมาแน่
ใช่ นั่นไง
ไปแล้ว
พลาดอะไรอีกแล้ว
โดนเมื่อไหร่เฮียชาอะไรล่ะ
มึง
มึงลาทำไมอ่ะ
อีอี
จะ
ลาทำไมอ่ะลาได้อะไรวะ
ใครลาด
Right.
อ๋อลา
ลาได้เลือด
<laughs>
อะไรใครร้านอะไรครับ
เออใครร้านอะไรครับเบ้าได้
My destiny is clear.
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรโซมันไม่ได้ร้านอะไรเลยนะมันอันติชาร์จตั้งไว้ก่อนแล้ว
เออ
เออนั่นน่ะสิเนาะใครลากันมีต้องเล่นไม่รู้อ่ะกูนัดกับโซสองคนครับกูไม่ได้นัดกับใครเลย
แม่งไม่รู้ว่ากูกับมึงเพื่อนกันว่าเฮีย
ตี
ตี
ขวด
ขวดก็มี
เ
อ๋อลืม
เดี๋ยวให้กด
เดี๋ยวให้กดก็ได้
พาราไซหลุด
ใครจะเอาวะลุน
เฮ้ยอยากเล่นพาราไซมานานแล้ว
ไอตัวอะไร
ตัวอะไรเนี่ย
เห็นไหม
เล่นไงพาราไซอยากเล่น
โอ้โห
ปุ่มซับ
มันขี้เหรอ
เฮียอะไรกัน
เห็นไหม
เห็นไหม
พลาด
พลาดกันมาได้ไง
เงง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 เงยเง
Without a doubt. Right.
โอ้โหเจ็บครับเจ็บช็อตนี้เจ็บ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ็บเหรอมันต้องเจ็บ
โอ้ยเฮียแลลี่เบ้าตอนหน้าต่อตาเลย
มันอันติว่าวใช่ไหม
ใช่
โอ้ไอ้นี่อันติว่าวง่ายเว้ยกูไม่อยากเล่นไว้อย่างเงี้ย
ตีมัน
อันติว่าวง่ายใช่ไหมเออสั้นจิตเดียว
เอาคาถาเอาคาถาฟ้า
ไม่สตันโดนแล้วก็ติดตัวแล้วนะอยู่ติดตัวนะอันติหายไปไหนไม่รู้
My destiny is clear. The shadow will now avail you.
โอ้ยจะเอาคีกูเฮีย
ตายกับหมาตายกับหมา
มาดิมึงมาตีดิ
Without a doubt.
เร็วเร็วมีตัวล่อแล้วเรามีตัวล่อแล้วเฮ้ยเร็วเร็วมีตัวล่อมีตัวล่อไม่ได้บอกว่ามันมาบอกว่าเออมีตัวล่อแล้วมีคนมาเอาแน่เดี๋ยวตาเดี๋ยวไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยรอไว้รอไว้
ตีมาดิมามี
เออตัวล่อตัวล่อเฮ้ยตัว
เดี๋ยวไอ้ตัว
เดี๋ยวตัวเฮี้ยนตาย
กวนเดี๋ยวแม่งตายจริงไอ้เหี้ย
กิดมาอยู่ล่อก่อนเดี๋ยวมันไม่ออกจากป้อมไม่เสียสละเลยอะไรวะเล่นซับไม่รู้เรื่องเลย
Delay this.
เล่นซับมันต้องพร้อมที่จะตายเอ้ย
เออ
ไม่เอายัวเดทกัน
ไม่เอายัวเดทกัน
Clear.
มาดิ
I can sense their presence.
มึงแทงไม่ดีตัวแทงอ่ะ
ไม่แทง
Bring on the challenge.
ดูกูตีป้อมดูกูตีป้อมงง
See how powerful
วิ่งรอบป้อมเลยไง เดียว
you are.
เล่นรถด้วยดู
My destiny is clear.
เอาบวกกันไป
อะไรของเขาเออ แม่งคิดผิด
บิงมาก็เสร็จดีครับ
ฮาวฮาว
อ้าวลูกใครวะน่ะ
อ้าวลูกใครวะน่ะ
Bring on the challenge.
เลือดมาเลือดมา
Let's not delay this.
ดันยาวๆเลย
ดันยาวๆเลย
คิดไม่ต้องเล่นตัวไหนแล้วเล่นตัวซับเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ได้ได้ได้
ไอ้ย่าแม่งโหดด้วย
ไอ้ย่าแม่งโหดเว้ย
มันเด็ก
ไปดัน
ไปดัน
ต้องหมด
อ่อน
ยาว
ยาว
แล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยหันกลับเอาไหมกำ
ๆโอ้โหไอ้เหี้ยขนาดมึงเราตีว่าวเลย
ล่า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 กู
เล่นน้ำดีกว่าไหม
ๆเล่นน้ำดีกว่าไป
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
เนี่ย
กูเล่นด้วยกูเล่นด้วย
หกบาท ได้เวลวะ ได้เวลอะไร
เอามาช่วยแล้วโอ้
เฮ้ย
ไอ้ผีแบง เออว่าตากัน เออ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ตัด
บายบายตาหน้าเจอกัน
โอเค
ไม่อยากเจอ